ทียว่าเรื่องวิธีหาจิตจิตนี่เรื่องของสำคัญที่สุดเกิดจะเป็นมนุษย์ต้องมีจิตทุกคนแต่หากเราไม่เห็นจิตเราใช้จิตมาเกิดเราเกิดเพราะจิตเราเป็นอยู่เพราะจิตเราจะตายไปเพราะจิต แต่จิตแท้นะั้นคือตัวอะไรหาก็ไม่เห็นลืนตาขึ้นมองหาไม่เห็นตัวจิตตัวนั้นไม่สาบไปอยู่ไหนจิตนี้จาหากว่าเราสังเกตดูแลนะ้วนั้นไม่มีตัวมีตนครับความรู้สึกความนึกความคิดนั้นนะ่ะคือตัวจิต อะพราะฉะนั้นนี่ว่าลืมนาแล้วไม่เห็นถ้าลักตาเราเห็นถ้าหากเราไม่เห็นตัวจิตค่าน้จิตมันพาเราไปเที่ยววอนทุกสิ่งทุกอย่างกิเลสทั้งหลายสารพัดทั้งขวงงมดทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากจิตทั้งนั้นที่ท่านพูดทั้งเรื่องเตจตสิก ก็คืออาการของจิตที่เรีว่ากิเลสทั้งหลายน้อแต่ทั้งประการนั้นก็เกิดจากจิตอันเดียวแต่ผู้ที่เห็นหลายรู้รหลายนั่นคือรู้หลายรู้เรื่องตำราแต่ตัวจิตแท้ไม่เห็นว่าตามตำราเฉย ท่านว่าแล้วก็ว่าไปตามนะั่นแหละทิ่เรศขันหาขันหาน้อยแต่ก็ว่าไปตามเรื่องตามเอานัดตั้งต้นตั้งแต่ขันหาอยายุรณะพิารไปขันหาเรียกว่ารูปเวทนาสัญญาทั้งขานวิญญาณน,นี่เรียกว่าขันหารวงมาเรียกว่าในะมีสองอย่างคือมีรูกกำนัง ทำใลูกกำนาพูดท,ทั้ง่องนามไม่เห็นเลยลูกเห็นได้นามมันคือจิตทำยังไงเ้วพวกเราจะเห็นจิตทำยังจิตกระพาราวันอย่างเงี้แะเที่ยวเหนือล่องใจสารพัดทุกอย่างทุกประการนะไปทั่วทุกทิศทุกทางเลยแล้วคุณจิตไม่อยู่รักษาจิตไม่ได้ พาให้เราทุกข์เราร้อนพาให้เป็นเศร้าโศกเสียใจอะไรอ่อนก็จิตนั่นแหละถ้ามีจิตแล้วไม่มีอะไรหรอกตัวของเรามือนก็บถอนไม้แล้วถอนฝืนไม่รู้สึกเลยให้จะสับจะบันให้จะเผาจะอะไรต่างๆทุกอย่างไม่รู้สึกถึงนะั้น ตากฏเห็นทางตาก็เรียกตัวจิตแต่คนไม่เห็นตัวจักตัวจิตแต่เห็นแต่ทางตาที่ตาเห็นนะเข้าใจว่าจิตไม่ใช่จิตตาเห็นดังหันแสงกระทบเขามันก็เห็นเท่านั้นหูได้ยินก็เหมือนกันหูมัมกระทบเขามันก็ได้ยินจมูหูถูกกลิ่นเลียนถูกรากายกสัมผัสอะไรต่างๆมดสิ่ง อันนั้นไม่ใช่ตัวจิตอันนั้นเป็นเรื่องกระทบกันดังหันกระทบแล้วก็หายไปกระทบแล้วก็หายไปแล้วอะไรอีกคราวในจิตหาลองดูในตัวงเรานี่แหละหาว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันอยู่ที่ไหนจิตแท้มันอยู่ที่ไหนกัน น่หาจิตไม่เห็นแล้วมันคนที่หาจิตน่ะมันไม่เห็นคนใดเป็นคนหามันยังมีอีกซ้อนอีกเลยคนหาจิตน่ยใครเป็นคนหามีแต่คนหาไม่รู้จักมีแต่สิ่งที่หาสิ่งที่ไปหานั้นเห็นเห็นหรอแต่คู่หาไม่เห็นอีกแหละอย่างว่าเห็นลูก เห็นได้เพียงเห็นรูปรูปนั้นเห็นแหละแต่ผู้เห็นน่ะใครเป็นคนเห็นมันต้องหาตัวนั้นสิ่งทีงจะเห็นจิตมันต้องเป็นหนึ่งถ้าไม่ใช่หนึ่งแล้วก็ไม่ใช่จิตจิตนั้นเป็นหนึ่งจิตไ้นเป็นหนึ่งกายเป็นใจคาะตัวจิตนั้นกายเป็นใจ อันที่มันหนึ่งมันเฉยเฉยมันคิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งความรู้สึกเฉยเฉยนั่นนะแต่ไม่คิดไม่น,นึกไม่ปรุงไม่แต่งไม่อะไรทั้งหมดมันความเฉยเฉยอย่างนั้นนั่นกลายเป็นใจจิตมันกลายเป็นใจในคำพีใน หนังสือต่างๆนั้นก็พูดหรกจิตอันใดใจ,ใจ,ดจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้นท่านพูดสลับกันบางแห่งนั้นก็พูดเป็นจิตบางแห่งนั้นก็พูดเป็นใจอย่างท่านพลวงพูดว่ามนโนปุพังขมาธรรมาทำท่าไหลไมีใจถึงก่อนมนโนคือใจ คุณนึกพูณน้อมนั่นแหละคุณนึกต้อนทีแรกนะ่ะไม่ใช,ไใช่ไม่ใช่คิดนึกน้อมทีแรกน,ะนั่นแหละคือตัวใจมโนเสมโนมายาสําเร็จแล้วโดยใจมโนเศถาฐมโนมายาใจเรื่องของประเสริฐสำเร็จแล้วโดยใจพูดก็จะพูดจะใจแล้วสำเร็จแล้วโดยใจ นั้นนันพูดถึงเรื่องโมโนคือใจขันจิตและขันนี้พูดถึงเรื่องจิตอีกจิตตังกับพัสรขันโตเก์กิเรเหิตนั่นพูดถึงเรื่องจิตจิตเป็นของพัศสอน เพื่อนผ่องใสสะอาดอยู่ตลอดเวลาอาคารทุกกากิเลสต่างหากกิเลสมันจอนมาที่จะเกิดกิเลสเพราะกิเลสมันจอนมาอันนี้พูดถึงเรื่องจิตคิดดูว่าถ้าหากจิตเป็นของเศร้าหมองแล้ว ใครคจะทําให้บริสุทธิ์ใดไม่มีเลยเหตุนั้นยัึ่งท่านเรียกว่าจิตตังพัสรังจิตเป็นของพัสสอนอยู่ตลอดเวลาอาัันตุกตาเจอากาตุกจิตต่างหากที่มาตัวพันให้มัวหมองทำยังไงเยนรู้จักจิตอยัสสอจิตกับใจนั้นเขามาหวมเหมือล้วค่าเนี่ พูดทั้งเรื่องจิตแล้วก็พูดเรื่องใจมารวมมันเข้าขานี้มารวมเข้าเป็นใจให้พูดเป็นใจเลยขานี้เมื่อเป็นอระพัฒสอนใด้รวมรวมเป็นใจความที่ประพัดสอนนั้นหมายความทึ้งจิตไม่คิดไม่เนึกไม่ปรุงไม่แต่งจึงจะเห็นจึงจะเห็นจิต นั่นเ่ยเรียกว่าใจแช่เรียกว่าใจในทีน่นี้ถ้าคิดนั่งน,นึกปรุงแต่งโยมันเศร้าหมองถ้าจิตพองใสแท้นั้นต้องสะอาดปราศจจากความคิดความนึกความปรุงควาแต่งจะเรียกว่าใจเรามาพยายามขัดเกลากิเลสตรงนั้นอะ่ะตรงที่อาคารทุกกาเลียตรงนั้น แม้มันมีแม้มันเกิดขึ้นในที่นั้นจิงจะรู้เห็นสิ่งต่างๆถ้ามันใสสะอาดมันก็เห็นน่ะสิจะไม่เห็นยังไงน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ย่อมมองเห็นเงาในตนเห็นเงาตนเองได้ พชมินจินดาเขาเจริญในแล้วเป็นของใสสะอาดเพราะเนื้อมันเป็นของใสแต่เดิมถ้าหากเล็กไปลองดูแหละคนนี้ไม่มีแล้วไม่มีความใสหรอกเพราะของไม่ใสสะอาดจิตของคนเราเป็นของใสสะอาดมาแต่เดิมเหตุนั้นขัดเกา่ากิเลสมดมมันจึงเห็นความใสสะอาด เรียกว่าจิตตังกับพระสังารน,นี้จะไม่เรียกจิตจะเรียกใจแล้วคานนี้มันเป็นสองอย่างอย่างเขาเรียกไฟเงี้ยไฟคือความร้อนความร้อนก็คือไฟแสงสว่างก็คือไฟ ตั้งใจขอมือดก็คือไฟไฟแท้คือความร้อนนั่นแหละเป็นไฟแท้ร้อนในที่ใดไฟในที่นั้นไม่มีตัวมีตัวหาว่าอบอุ่นในที่ใดเรียกว่าธาตุไฟในที่นั้นน่ะอยู่ไนนั่งในบก,ก็ตามอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ตามเพื มันเรียกว่าไฟจึงเรียกว่าใจคือของใสสะอาดบริสุทธิ์นั่นเองในขณะที่เราทำความเพียรภาวนาไม่ต้องอื่นไกลละขณะที่นั่งทำความเพียรภาวนาแี่ะ ท้าไม่ใจเป็นกลางๆที่เฉยสบายมันก็ถึงใจเท่านั้นสอคนสบายนั่นแหละเป็นใจคนเฉยเฉยนั่นแหละเป็นใจไม่มีอดีตอนาคตไม่มีบาปมีบุญตัวเฉยเฉยนั่ไม่มีอะไรทั้งหมด ความคิดความนึกความปรุงความแต่งมันออกไปจากใจท่านเรียกว่าจิตจิตคือคิดคือนึกคือปรุงคามแต่งนันเรียกว่าจิตมากมายอน,นั่นเป็นคนสร้างส่วนใจไม่สร้างสงบคงที่จิตเป็นคนสร้างปรุงแต่งสราพทุกอย่างในโลกอันนี้ จิตทั้งนั้นเป็นคนปรุงคนแต่งและคนปรุงคนแต่งมันมีสิ้นที่สุดคันใจแล้วหมดเรื่องไม่มีไม่มีปรุงแต่งเหตุนั้นพุทธศาสนาชั้นสองก็ถึงใจคือสอนทั้งที่สุดคือเข้าถึงความบริสุทธิ์ตนเองโสตุรส ที่สุดของทุกมันเองไม่มีทุกมีร้อนั้นเข้าถึงใจให้ไม่มีทุกมีร้อนลราไม่ปรุงไม่แต่งไม่คิดไม่นึกแล้วกหมดเรื่องเท่านั้นนะ่ะมันปรุงแต่งกัไปมากมายลงหลายไม่มีที่สิ้นที่สุดเหตุนั้นจิงว่าคนเรา่นี่ะ ไม่เคยเห็นใจของตนแต่น้อยแต่ใดมาเกิดก็เกิดเพราะใจเวลาตายก็ตายเพราะใจปุ้งแต่งคิดนึนกงแรสรรพทุกอย่างก็ใจหมดคนทั้งหลายโดยเฉพาะพูดถึงเรื่องใจทั้งนั้นพุทธศาสนาก็พูดเรื่องใจใจบุญใจกุศลใจบาปใจมหิต ใจคิดประทุสร้ายสารพัดทุกใจได้ใจนั้นอ่ะใจไม่ดีไม่งามถ้าพูดถึงเรื่องความดีความงามล่ะใจบุญใดกุศลใจใสสะอาดบริสุทธิ์พูดถึงเรื่องใจอันเดียวใจมันต้องเป็นอันเดียวมันไมไม่ไม่ไม่ใช่มีหลายอย่าง ทั้งหลายอย่างนนมันเป็นจิตตังหากพุทธศาสนาสอนให้เข้ามาถึงตัวดึงตัวหนึ่งนี่แหละตัวใจนี่แหละจึงจะเห็นเรื่องหลายเรื่องทั้งหลายทั้งหมดถ้าไม่เห็นตัวหนึ่งแต่ลดาจริงทั้งหลายก็ไม่เห็นทั้งนั้นอย่างคนหลังอย่างเรานับนะนับหนึ่งขึ้นเบื้องต้นหนึ่งได้ปะ หนึ่งสองหนก็เป็นสองหนึ่งสามหนก็เป็นสามหนึ่งสี่หนห้าหนหนึ่งเก้าหนสิบหนก็เป็นเป็นสิบแท้ที่จริงหนึ่งอันเดียวนี่ยสิบแล้วก็นับหนึ่งอีกเหมือนกันนับหนึ่งทั้งทั้งสิบมันก็เป็นร้อยแท้ที่จริงนับอันเดียวเนี่ยจะลืมคนเราเป็นนับสองสามสี่ห้าเราลืมซะลืมหนึ่งเนี่ย ้านับลงหนึ่งแล้วหมดเรื่องไม่ต้องไปมงมงายของกนั้นไม่ต้องมากมายเหตุนั้นการทำภาวนาสมาธิทำตรงใจอันเป็นหนึ่งนี้หละให้ถึงใจพุทธศาสนาสอนอย่างนั้นสอนใจอย่างเดียว คนโดยส่วนมากเรื่องทำรรสมาธิภาวนาไม่ใช่หน้าที่ของเราหรอกเป็นเรื่องของพระพระก็บ,บางท่านบางองค์ก็อนไม่ใช่หน้าที่ของเราหรอกเป็นเรื่องของกรรมฐานนวนไผอเดหนแท้นนที่จริงมีใจทุกคนหนึ่ให้เข้าหาใจแล้วก็เป็นกรรมฐานด้วแหัะน,นั่นแหะเป็นภาวนาทำสมาธิอย่างนั้นเน่เวง้นมแต่เราไม่ทํา อธิบายทั้งเรื่องใจให้ค้นหาใจให้พิจารณาเข้าถึงใจก็อนยุติยอย่างนี้บุญมีหลายอย่างคือทำบุญอย่างหนึ่งทำทานอย่างหนึ่งทำพุศนอย่างหนึ่งมีหลายอย่างทำทานคือการเราให้เรียกว่าทาน ทานังเทติคือสิ่งที่เราให้วัตถุสิ่งของที่เราให้เรียกว่าทานไม่ต้องเลือกสิ่งอะไรพวกงดมนุษย์สัตว์ให้ไปทางนั้นอ่ะให้ได้ทางนั้นอ่ะว่าจะของมีของอะไรให้เรียกว่าให้ทานนัน่นเรียกว่าให้ทานจะเกิดศรัทธาไม่เกิดศรัทธาก็เอาเถอะให้ทางนั้นอนะ่ะยังให้ใหญ่คำไม่ไย,ย่ลายให้ไปงี้อ่ะ ไม่คิดถึ้นบนนึกกุศลแก้ลำคาญให้ไปเสียอันนั้นเรียกว่าทานฐานเรียกไอทำบุญนะ้ขานี้เกิดศรัทธาเลื่อมใสตั้งเจตนาที่ว่าบุญจริงๆอยางจัง,จง,จงเลื่อมใสศรัทธาว่าทำบุญแล้วจะได้บุญอันนี้สมเจ้าเกิดชั้นฟ้าสวรรค์ จะได้ความสุขในมนุษย์สมัสวรสด์สวัรด์นิพพานสวัสดิสสสสอะไรต่างคือต้องการในปราถนาแท้ๆนี่การทําบุญนั่นน่ะปราถนาค้นตอบแทนมันเรียกว่าทําบุญทำกุศลน,นะข่ะนี่เจเจจิตที่มีคิดนึกดีความดีความชอบ,บต่างๆเป็นกามาพระจอมกุศล รูปภาวจอนกุศลอรูปภาพจอนกุศลคิดด้วยใจไม่ได้สละจา่าฆ่าอะไรต้องทางภายนอกคิดด้วยใจกุศลนี้ที่เป็นในรูปภาวจอนก็มีการพิจารณากรรมฐานนี่แหละในพิจารณาสังขารร่างกายของเราในเรียกว่ารูปภาวจอรอรูปภาวจอนพิจารณาทุกเรื่องจิต นรูฟาอุปกร์พิจารญญาณาทุกหนงจิตโลกุดดอนั้นหมายความนึ่งกุศลที่ป่าเสจากความอยากกังวลทั้งหัดแต่ว่าทำเพื่อประดับสติปัญ,ญญาเพื่อสดับปัญญาใจองศลเท่านั้นไม่ได้ป่าธนาเลย,เยคือผู้ที่ถึงมร่คผลนิพพานสูงสุดแล้วท่านไม่มีบากมีพุธอะไรหรอกแต่ว่าทำไปเพื่อ ระดับจิตนนเมื่อมีชีวิตอยู่นั้นเรียกว่ากุศลเห็นนั้นเราทํานี่ทําทานแล้วแล้วทำบุญแล้วแล้วก็ทํำกุศลอีกคือนั่งภาวนาน่แหละนั้นของสูงโดยลําดับเพราะฉะนั้นยังตั้งใจทำภาวนาสมาธิให้มันแน่วแน่จิตนั้นมันลงหนึ่งปล่อยวางงดทุกสิ่งทุกอย่าง ในเวลานี้ไม่มีอย่าไปคิดนึกถึงมันเลยของที่รวงมาแล้วส่วนอดีตอนาคตอนาคตข้างหน้าก็ไม่ต้องเอามาคำนึงถึงอะ่ะเอาปัจจุบันอย่างนี้แหละหเ็นแนวแน่ลงเต็มที่อะมันจะลงได้ด้วยประการใดก็ให้มันลงไปถงเถอะเบื้องต้นให้คาให้มีบริกรรมภาวนาพุทโธหรือว่า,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 าอย่านาฟ้าสติหรือนิยบหนอพองนอ้ออะไรก็ตาม ามารลางกับฉันขอให้เอานั้นเป็นอารมณ์เมื่อจิตมารวมไปแล้วนะั้นปล่อยวางมดของมันนั้นมันวางเองถึงไม่วางก็ต้องวางถึงไม่วางเองก็เราก็ต้องวางเหมือนกันเอาความที่มันนิ่งแนวอยู่หนึ่งนั้นนะเห็นใจของเรานนนะัเป็นของสําคัญอย่างยิ่งเพราะการเห็นใจนี้เป็นของเลิศประเสริฐ เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ใหรู้จักพุ้เรื่องของตนถ้าไม่เห็นเรื่องไม่เห็นใจตังตนแล้วทำดีทั้งชั่วก็ไม่รู้ทั้งนั้นเอาทำ